สบายดี
สบายดีพี่น้องชาวไทย
วันนี้กลับมาพบกับพวกเราโรดทริปอีกครับอีกครั้งนะครับ
รถ ใช่ครับ
กับวันสุดท้ายของพวกเราที่ลาว อันนี้เป็นโปรแกรมที่แนะ
ที่น่าจะบอกว่าสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับของทริปนี้
ใช่ครับ สุดท้ายยังไม่พอเป็นที่สุดนะครับ
ที่สุดนะครับ
ของการท่องเที่ยวที่ลาวแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
ที่สำคัญก็คือว่าทุกท่านน้อยท่านนะครับที่มาที่เที่ยวลาวอาจจะยังไม่เคยมาที่นี่เพราะว่ามันอาจจะอยู่ออกมาจากตัวเมืองนิดนึงนะครับ รู้ไหมครับที่นี่เราใช้เวลาเดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อจะมาที่นี่นะครับ
จากตัวเมือง
ที่นี่เขาเรียกอะไรนะครับเท้าเสือ
อ่า ที่นี่เขาเรียกว่าท่างอนนะครับ ท่างอน
นี่คือบ้านท่างอนนะครับ อยู่แขวงหรือบ้านเราเรียกว่าจังหวัดนี่แขวงเออแขวงไง <laughs> ขอนึกก่อนเดี๋ยวขอนึกก่อน
แขวงไส
อันนี้ไม่มั่วนะ
ไสธานีครับไสธานี
อ่าแขวงไสธานีใช่ครับตัวช่วยเราบอกแล้วตอนนี้ครับไม่มีปัญหา
อ่านะฮะ
แล้วก็มาล่องแพนะครับ แพนี้จะเป็นร้านลาวเดิมนะครับ ร้านลาวเดิมบรรยากาศดีมากๆดีมากๆครับท่านผู้ชม
อ่า ถ้า
กดไลค์กระทืบไลค์กันได้เลย
<laughs> นะครับอ่าดูจากด้านหลังของเรานะครับ ท่านอาจจะเคยมาล่องแพแม่น้ำโขงนะครับ แต่ที่นี่เราจะบอกว่าเด็ดกว่าที่แม่น้ำโขงนะฮะเพราะนี่คือแม่
ขนาดนั้นเลยครับคุณเสือ
อ้าวถูกต้องที่นี่คือแม่น้ำงึมนะครับ
ครับ นี่คือแม่น้ำงึมนะครับ อาจจะบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ว่ามีประโยชน์หลากหลายอย่างนะครับ ใช้ในการท่องเที่ยว ใช้ในการผลิตไฟฟ้าให้เราได้ใช้กันในประเทศลาวครับ ต้องขอบคุณแม่น้ำงึมมากๆครับ ยอดเยี่ยมครับ ท่านจะเห็นแสงแดดเริ่มส่องมาที่ผม ตอนนี้นะครับ มันยังไม่เปล่งประกายเพราะผมยังไม่ได้ถอดหมวก อ่าทีม production ครับ กรุณาเก็บอารมณ์หน่อยครับทีม production ทำอย่างนี้มันดูไม่ดีนะฮะ ตอนนี้ก็แพก็เริ่มล่องนะครับ เรามาดูบรรยากาศแม่น้ำกันนะครับ ดีมากครับ ดูสองข้างฝั่งแม่น้ำงึมนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ร้านอาหารที่เราเป็นท่าเรือด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารด้วย ธรรมชาติมากๆนะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณสัก
หนึ่งถึงสอง
หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ ก็มีเพลงคาราโอเกะอะไรให้ด้วยนิดๆหน่อยๆครับ ก็พอเป็นบรรยากาศน่าจะโอเค ก็หวังว่านะครับทริปนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นการเดินทางที่ perfect เกือบทุกอย่างจริงๆครับ เพราะมาเราพยายาม
เรา
แต่ทนเพื่อวัน
สำรวจข้อผิดพลาด ของทริปนี้
ใช่ครับ
นั้นไม่
ปรากฏว่าไม่มี
แล้ว
เป็น
เลยครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
ไร
ยกเว้นอย่างเดียวครับ คืออะไรครับ
แต่แล้วทุกสิ่งก็
เวลาไม่เพียงพอนะครับ แค่นั้น
เวลา
ฟ้อง
จริง
ไม่พอจริงๆครับ
ทุกอย่าง ว่าเกินกำลังสู้ไหว
เสียดายจริงแต่ยังไง เรา สัญญาว่าถ้าเป็นไปได้เราจะกลับมาซ่อมให้ท่านผู้ชม
ก้อนหินอย่างฉันพลันวันต้องแตกสลาย
เราจะกลับมาแน่นอนเราสัญญาครับ
We committed yeah
เปลี่ยนใจคนไม่รักกัน
โอ้นี่คือ
เป็นแค่ฝันที่
หลังจากนี้เดี๋ยวขอใช้เวลาในการ
พลันทุ่มเท
ชมสองฝากฝั่งริมน้ำงึมนะฮะ
เราขอ
ทุกอย่าง
เราขอท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่สุดท้ายซึมซับบรรยากาศนี้ที่สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะตีกลับเมืองไทยนะฮะ
เธอก็ทิ้ง ความไป แค่เศษคำว่ารักกัน
นะครับ เอาละ
คงอีกนานนะแสนไกล
เข้าใจว่าหลาย ๆท่านคงจะอิจฉาเรานะครับที่เรา
ให้ก้อนหินสิ้นใจ
ที่เราไม่เที่ยวอย่างนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าท่านมีโอกาสนั้นอยู่
ฉันก็คง
เพราะว่านี่คือรถทริป
ไม่ได
ชีวิต้คือการเดินทาง
ดี เปลี่ยนใจคนไม่รัก